สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองห้าหกแปด ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของอาจารย์ต้อยนะครับ เลขฝันครับ ฟันธงให้เม็ดเดียวเน้นๆนะครับ ของอาจารย์ต้อยนะครับ ก่อนอื่นครับพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะมาดูของอาจารย์ต้อยก่อนดีกว่าครับ สี่คู่มหัศจรรย์นะครับของอาจารย์ต้อยครับ งวดนี้ให้มาครับ มี เก้า มี แปด มี ห้า มี สี่ ครับ บนครับ แปด มาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ชุด สาม ตัวมี สอง หางครับ สี่ เก้า แปด เก้า แปด ห้า ครับ ชุด สอง ตัวครับมี แปด ห้า แปด เก้า เก้า สี่ แล้วก็ สี่ ห้า นะครับ เน้นที่ แปด ห้า แล้วก็ แปด เก้า ครับผมเนาะของอาจารย์ต้อยครับ ชุด สี่ คู่มหัศจรรย์นะครับของอาจารย์ต้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์ครับ แล้วก็มาดูชุด สาม ตัวของอาจารย์ต้อยครับ ชุด สาม ตัวครับผมเนาะมี สี่ เก้า สอง แล้วก็ สาม เก้า สอง ครับ ชุด สาม ตัวครับของอาจารย์ต้อยนะครับ คลิปนี้ครับผมเนาะเป็นเลขฝันครับของอาจารย์ต้อยครับผม เลขฝันฟันธงให้เม็ดเดียวนะครับ เลขฝันของอาจารย์ต้อยนะครับ ก่อนอื่นครับผมเนาะพา เอฟ ซี ทางช่องครับ มาดูของเลขวิ่งสนามบินน้ำก่อนดีกว่าครับของอาจารย์รันพนมไพรดีกว่าครับผมเนาะเลขวิ่งสนามบินน้ำครับของอาจารย์รันพนมไพรครับงวดนี้ให้มาครับ วิ่งสามนะครับ วิ่งสามเม็ดเดียวนะครับผมเนาะเลขวิ่งสนามบินน้ำครับของอาจารย์รันพนมไพรครับ แล้วก็เลขวิ่งเงินล้านครับผมเนาะเลขวิ่งเงินล้านครับได้แปดนะครับ เลขวิ่งเงินล้านได้แปดนะครับ ต่อมาครับผมเนาะชุดเต็มครับชุดเต็มบนล่างครับแล้วก็ชุดสามตัวครับ ชุดเต็มบนล่างครับผมเนาะมีหก ศูนย์ หก สี่ หก เจ็ดครับ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่นะครับเน้นที่สาม หก เจ็ดนะครับชุดสามตัวนะครับผมเนาะเม็ดเดียวครับ ส่วนชุดคัดเน้นครับชุดคัดเน้น บนเด่นที่หกครับหก เจ็ดเม็ดเดียวครับล่างเด่นที่เจ็ดครับเจ็ด หนึ่งตัวเดียวเน้นๆนะครับของอาจารย์รันพนมไพรครับหรือว่าเจ้าของเลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะโอเคครับโอเค แล้วก็มาดูชุดนี้ก่อนดีกว่าครับผมเนาะชุดนี้เน้นย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องครับผมชุดนี้เป็นของ เอฟ ซี ใจดีส่งมาให้นะครับ ชุดนี้เป็นของ เอฟ ซี ใจดีส่งมาให้นะครับผมเนาะ นี่ครับ เพิ่นว่าเลขชุดนี้ก็ถือว่าน่าติดตามครับผมเนาะนี่ครับเพิ่นว่างวดก่อนกับเขาที่สาม สอง สี่ นี่ครับล่างสอง หกครับ สาม สอง สี่ล่างสอง หกเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผมเนาะ งวดนี้ ไหมาครับผมเนาะนี่ครับ ห้า เก้า หนึ่งแล้วก็ห้า หนึ่งล่างเจ็ด สี่นะครับล่างเจ็ด สี่เม็ดเดียวครับ เบื้องไว้ครับผมเนาะมักกะตามบ่มักกะพันได้ครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับ ของ เอฟ ซี ใจดีส่งมาให้นะครับ มาดูของอาจารย์ต้อยดีกว่าครับผมเนาะของอาจารย์ต้อยครับผมเลขความฝันครับให้มาเม็ดเดียวนะครับหรือว่า ใครอยากได้เลขลาวไหมครับเลขลาวของอ่าอะไรนะของ ลุงโชคดีครับผมเนาะอยากได้ไหม เลขลาวครับ นี่ครับ งวดที่แล้วนี่ เข่าทั้งบนทั้งล่างครับผมเนาะนี่ครับสอง ห้ากับสอง แปดครับ แล้วก็เข้าสามตัวครับผมเนาะ ห้า สอง แปดครับนี่ครับของลุงโชคดีนะครับ อยากได้ไหมถ้าอยากได้เดี๋ยวผมลงคลิปให้นะครับผมเนาะ ถือว่าเป็นคลิปพิเศษแล้วกันครับผมเนาะคลิปพิเศษแล้วกันเพราะว่า ปกติครับผมจะมาลงเลขลาวครับผมเนาะถ้าใครอยากได้เลขแนวทางครับ ถ้าใครอยากได้แนวทางเลขลาวครับผมเนาะไปกดติดตามได้ทางช่องน้องคำแพง Channel นะครับน้องคำแพง Channel ครับ นี่ครับเลขลาวกับห้าน้อยครับผมเนาะ ทางช่องน้องคำแพง Channel นะครับทาง YouTube นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมลงให้นะครับผมเนาะเป็นคลิปพิเศษดีกว่าครับผมเนาะคลิปต่อไปจะลงเลขลาวให้ เอฟ ซี ทางช่องครับเลขลาวของลุงโชคดีแล้วก็เลขลาวของผมนะครับสองเจ้าพอนะครับผมเนาะ หรือว่า จะมีของผมลงของช่องมันน้องคำแพงครับผมเนาะจะมีของผมของเซนุดรของ เอฟ ซี โคราชแล้วก็ของอะไรนะ F เซียนเชียงใหม่ครับผมเนาะ เซียนโคราชเซียนเชียงใหม่ของผมแล้วก็ของ เซียนอุดรครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปดีกว่าครับเนาะจะลงให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะของ เลขลาวของผมแล้วก็ของลุงโชคดีนะครับผมเนาะเพราะว่ามี เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับ เลขความฝันของอาจารย์ต้อยนะครับนี่ครับเลขฝันอาจารย์ต้อยครับ ผู้หญิงมาบอกนะครับหนึ่งสี่ตัวสีแดงๆนะครับผมเนาะหนึ่งสี่เม็ดเดียวครับอาจารย์ต้อยว่าเป็นเลขล่างครับผมเนาะนี่ครับ ล่างหนึ่งสี่เม็ดเดียวครับ มาครับผมเนาะจะมาเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ อาจารย์ต้อยล่างเม็ดเดียวนะครับเป็นเลขความฝันครับ เลขความฝันของอาจารย์ต้อยครับ อาจารย์ต้อยครับ เลขฝันครับ เลขฝันครับ ผู้หญิงมาบอกครับผมเนาะ ผู้หญิงมาบอก ผู้หญิงมาบอกครับ อาจารย์ต้อยว่าเป็นเลขล่างครับผมเนาะล่างครับผม ล่างครับ หนึ่งสี่ครับผมเนาะ ล่างหนึ่งสี่ครับหนึ่งทับแปดทับหก แปดนะครับ ล่างหนึ่งสี่เม็ดเดียวครับ นี่ครับ ฝันอาจารย์ต้อยผู้หญิงมาบอก ล่างหนึ่งสี่นะครับ นะครับผมเนาะมาแคปหน้าจอครับ เลขความฝันของอาจารย์ต้อยนะครับเม็ดเดียวเน้นๆนะครับ หนึ่งสี่เม็ดเดียวครับผมเนาะเลขล่างครับผม กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ